สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2567 ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนะคะ และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายน ใครที่ตรงกับลัคนาราศีเมถุนหรือราศีเมถุนนะคะ วันเกิดไทยวันเกิดตะวันตกตามที่แม่หมอระบุคุณสามารถที่จะเข้ามารับฟังรับชมได้เนาะ ด้วยไพ่เป็นแรนดอมนะ ก็อาจจะไม่ได้เจาะจงถึงใครคนใดคนหนึ่งเนาะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เรามาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศีเมถุนในเดือนเมษายนนี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างในภาพรวมนะคะ เก้าไม้เหมือนคุณกำลังปกป้องอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ เขาเรียกว่าอยู่อย่างขาสั่นเนาะ อยู่อย่างหวาดระแวงอ่ะอยู่อย่างพยายามที่จะปกป้องสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อย่างเช่นการงานแม่หมอมองว่าคุณอาจจะ เหมือนกับมันมีคนจ้องที่จะคิดไม่ดีกับคุณ จ้องที่จะเลื่อยเก้าอี้คุณ จ้องที่จะบีบคั้นให้คุณต้องออกจากงาน หรือคุณอยู่เฉยๆเนี่ย มันก็มีคนพยายามที่จะพุ่งหอก พุ่งดาบใส่ข้างหลังคุณ แทงข้างหลังคุณอยู่ มันทำให้คุณต้องอยู่อย่างระมัดระวังระแวดระวังตลอดเวลา ในสภาวะของคุณเวลานี้นะบ่งบอกว่าคุณเป็นลักษณะแบบนี้ หกถ้วยตอนนี้คุณมีสภาวะที่ ไม่ไว้วางใจใครทั้งนั้นนะเอาเป็นว่ามีความรู้สึกว่าสภาวะแวดล้อมรอบตัวคุณนะไม่ว่าจะเป็นเครือญาติก็ดีครอบครัวก็ดีเพื่อนร่วมงานก็ดีเจ้านายเพื่อนฝูงแล้วแต่นะคุณมีความรู้สึกว่า คุณให้ความจริงใจกับเขาอะแต่รู้สึกว่าคุณมีความรู้สึกคุณเชื่อมั่นในสิ่งในคนรอบๆที่ของคุณไม่ได้อะมันไม่น่าไว้วางใจอะสถานการณ์ดูจะไม่น่าไว้วางใจสำหรับคุณนะคะ พูดง่ายๆว่า ในเดือนนี้คุณอย่าไปเชื่อใคร เวลาจะพูดจะทำอะไรเนี่ยต้องรอบคอบ ทำงานเอกสารอะไรให้รอบคอบจะพูดจะจาอะไรต้องคิดก่อนพูดเพราะสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณทำออกไปเนี่ยมันเหมือนกับมีคนจ้องจับผิดคุณตลอดเวลาเนี่ย พร้อมที่จะแทงกลับมาหาคุณแทงข้างหลังคุณดังนั้นเขาบอกว่าคุณต้องระมัดระวังโดยเฉพาะคนใกล้ตัวของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครือญาติพ่อแม่พี่น้องเจ้านายลูกน้อง คือคนใกล้ตัวของคุณเนี่ยค่ะที่มันดูจะไม่น่าไว้วางใจนะคะ The Tower เนี่ยมีเกณฑ์จะหาเรื่องคุณปุบปับ มีเกณฑ์จะหาเรื่องทะเลาะกับคุณและหมายรวมถึงใครสักคนหนึ่งอาจจะมีเกณฑ์ตกงานปุบปับออกจากงานปุบปับโดนบีบออกจากงานปุบปับโดนคนใกล้ชิดใส่ร้ายใส่ความให้ต้องออกจากงาน มีเกณฑ์สภาวะตรงนี้เกิดขึ้นนะในเดือนนี้ของคุณหรือหลายๆคนอาจจะเพิ่งเกิดมาแมปก็ได้ แบบว่าไม่ทันละแม่หมอมันเกิดไปเรียบร้อยละ ทะเลาะกันปุบปับเลยหรือบางคนกิจการอาจจะเพิ่งจะล้มละลาย เพิ่งจะเจอ เจ้านายปิดกิจการแมปโรงงานปิดกิจการตกงานแบบ <laughs> ไม่ทันรู้ตัวเหมือนสายฟ้าฟาด บางคนก็อาจจะโดนภัยพิบัตินะแผ่นดินไหวไฟไหม้ น้ำท่วมเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มัน ไม่สามารถที่จะไปคาดการณ์ได้มันเป็นเหตุการณ์ที่เหนือธรรมชาติที่คุณจะไปควบคุมได้และโดยเฉพาะเรื่องอารมณ์ของ คนรอบข้างคุณ ระมัดระวังการทะเลาะนะคะการทะเลาะการมีปัญหาปากเสียง กับคน รอบตัวของคุณได้ บางคนบอกแม่หมอมันไม่ทันและมันทะเลาะไปเรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นไรค่ะถ้ามันทะเลาะไปแล้วก็ปล่อยมันจบไปนะคะ มันเหมือนมีคนจ้อง จะทำลายธุรกิจคุณ จ้องอิจฉาคุณจ้องอยากจะ เขาเรียกว่าไงดีล่ะเห็นคุณเหมือนกับคุณอาจจะเป็นคนขยันไง อาจจะเป็นคนที่ตั้งใจทำงานแล้วดูจะมีมิตรไมตรีแต่คนอื่นแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นที่หมั่นไส้เนี่ยบาดตาบาดใจของผู้อื่นได้นะคนที่เขาอิจฉาริษยาคุณอยากจะทำลายล้างคุณอยากจะทำลายธุรกิจคุณก็ได้หรือหลายๆคนอาจจะเพิ่งจะล้มละลายมาหรือเพิ่งจะถูกโกงเงิน ถูกเครือญาติถูกคนใกล้ชิดถูกบริวารถูกเจ้านายถูกใครก็แล้วแต่ที่คุณรักและไว้ใจนั่นนะทำลายชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองคุณไปได้ ถ้ายังไม่เกิดก็ให้ระมัดระวังเดือนนี้อาจจะเกิดได้ดังนั้นคุณต้องรอบคอบ เรื่องเอกสารถ้าจะลงทุนหุ้นลงทุนอะไรกับใครเนี่ย คนใน Facebook มาชวนไปเทรด ไม่แนะนำนะคะเดือนนี้ไม่แนะนำนะ The Tower มากับ Knight of Pentacles อันนี้ไม่แนะนำนะคะอาจจะมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงได้สูง นะ10เหรียญบางคน <laughs> เดือนนี้ อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างที่บอกว่าคนที่ทะเลาะกับคุณในเครือญาติของคุณและอาจจะทะเลาะในเรื่องของทรัพย์สินมรดกได้นะคะการแย่งชิงทรัพย์สินหรือจริงๆแล้วอาจจะบางกรณีแบบมีการแบ่งทรัพย์สินเรียบร้อยแล้วแหละ แต่เครือญาติของคุณน่ะเขารู้สึกไม่พอใจอ่ะเพราะคุณได้ที่ที่สวยกว่าที่ของคุณมันมีมูลค่าดีกว่า รู้สึกอยากจะทำลายล้างอยากจะได้ของคุณ ก็เป็นได้นะ ในเดือนนี้นะคะให้ระมัดระวังตรงนี้ แล้วบางคนบอกว่าแม่หมอมันเป็นอยู่มันเป็นอยู่แล้วเราจะแก้ยังไงดี มันเหมือนกับมีคนจ้องจะเอาของคุณน่ะจะเอาธุรกิจการงานจะเอามรดกเอาทรัพย์สินของคุณแล้วคนที่จ้องจะเอาของคุณน่ะไม่ใช่ใครที่ไหนเครือญาติคนใกล้ชิด ของคุณทั้งนั้น รวมไปถึงลูกน้องอย่าไว้ใจ อย่าไว้ใจนะคะ อ่ะ3ถ้วยนะคะ8ถ้วยแหว อ่ะ The Star Nine of Swords 9ถ้วยโอเคแหละ ถ้าใครที่ถูกบีบออกจากงานถูกกลั่นแกล้งให้ต้องออกจากงาน หรือว่าคุณมีปัญหากับเครือญาติอย่างที่บอกมาเนี่ยคือเขาจ้องที่จะทำร้ายร่างกายคุณน่ะ ให้คุณไม่ปลอดภัยเนี่ยตามหน้าไพ่เขาบอกว่าคุณควรจะ โยกย้ายจากตรงนี้ไปนะคะ บางครั้งอะไรที่มันไม่ใช่ของเราเราก็ไม่ต้องไปเอา อะไรที่มาเป็นของเราที่สุดวันข้างหน้ามันก็จะกลับมาเป็นของเราอยู่วันยังค่ำนะอย่าไปยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นนะคะถ้าเขาอยากได้กิจการก็ยกให้เขาไปเขาอยากได้มรดกก็ให้เขาไปค่ะจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเพราะวันข้างหน้าคุณก็จะมีอยู่แล้วแต่เหมือนกับว่าในเดือนนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ สละอะไรบางอย่างนะ เสียสละคุณน่ะเป็นผู้ใจบุญเป็นผู้ใจดี เป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ลุยดังนั้นในเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียสละ ให้กับเขาไป น้องอยากได้ให้น้องไปพี่อยากได้ให้ไป อะไรนะ พี่เขยพี่สะใภ้อยากได้ตรงไหนก็เอาไป แล้วในที่สุดคุณก็ออกเดินทางนะคะออกเดินทางไปเริ่มชีวิตใหม่ของคุณนะ คำว่าเริ่มชีวิตใหม่ดีไหมดีออก มันเหมือนกับคุณได้ หลุดพ้นจากสภาพที่มันมีแต่มรสุมอะณเวลานี้ที่คุณอยู่มันอยู่แล้วมันไม่ปลอดภัยอะมันอยู่แล้วมันไม่มีความสุขอะมันมีแต่คนจะแข่งแย่งกันคนจะตีรันกันคนจะทะเลาะกันคนจะหาเรื่องคุณอยากมีอยากได้ของคุณตลอดเวลาเนี่ย ถ้าคุณให้เขาแข่งแย่งไปเนี่ยแล้วคุณก็เลือกที่จะออกมาเนี่ยคุณจะมีชีวิตใหม่ที่มีความสุขนะคะในเดือนเนี้ย แต่ว่าคุณอาจจะต้องเป็นผู้เสียสละในบางอย่าง ถ้าเราคิดว่าเสียสละแล้วเราได้เริ่มชีวิตใหม่ที่มันดีกว่าเดิมเนี่ยก็เสียสละไปเถอะค่ะโภคทรัพย์มันเป็นของนอกกายนั้นไม่ตายวันข้างหน้าเราก็หาใหม่ได้เนอะ คุณมีเกณฑ์ที่อาจจะไปต่างถิ่นต่างแดนนะไปต่างถิ่นแดนไกลเลยก็ได้ ใครอยากจะทะเลาะอยากจะแชะอยากจะได้อะไรก็เอาไปแล้วคุณก็อาจจะโยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณก็ได้นะอาจจะมีเกณฑ์เพื่อนฝูงของคุณหรือว่า เจ้านายเก่าก็ดีหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเขาอาจจะ อุปถัมภ์คุณอะชี้นำแนวทางคุณว่าเอ้ยลองมาอยู่ตรงนี้ชั่วคราวก่อนไหมหรือย้ายมาอยู่ตรงนี้มาทำงานตรงนี้ดีกว่าไหมมันจะมีคนสนับสนุนคุณคุณจะได้เริ่มชีวิตใหม่นะได้เริ่มงานใหม่แบบปุบปับด้วยนะคะต้องบอกว่าแบบปุบปับนะ ดังนั้นคุณไม่ต้องไปเสียดายอะไรกับสิ่งที่เราต้องเสียไปนะคะหรือถ้ามีใคร โกงกินคุณหรือถ้าธุรกิจคุณเพิ่งจะล้มละลายคุณไม่ต้องไป โศกเศร้าเสียใจนะคะ คุณก็มันจะมีคนมา มาเขาเรียกว่าให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ แล้วคุณก็เปิดใจรับความช่วยเหลือนั้นแล้วถ้าคุณต้องโยกย้ายก็โยกย้ายไปนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะที่ปลอดภัยที่ดีนะQueen of Swords Page of Cups นะคะ9ถ้วยเนี่ยมันจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะเป็นเจ้านายเก่าคุณก็ดีหรือใครก็แล้วแต่นะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะเขาจะ มาให้คำแนะนำกับคุณนะคะเสนอแนวทางให้คุณใหม่นะคะอาจจะชวนคุณไปทำงาน ชวนคุณไปทำธุรกิจ ชวนคุณไปอยู่ที่อยู่ใหม่ที่มันอยู่แล้วคุณจะปลอดภัยนะ นะก็ให้ไปนะคะ บางครั้งถ้าคุณมีปัญหาแล้วคุณปรึกษาใครไม่ได้เขาบอกว่า ให้คุณลองใช้จิตวิญญาณของคุณน่ะในการตัดสินใจคุณลองปิดตาปิดหูนะคะไม่ต้องฟังสิ่งแวดล้อมไม่ต้องฟังกิเลสของคนรอบทิศใครจะพูดใครจะว่าอะไรช่างเราไม่ต้องสนใจเราทำจิตให้นิ่งๆอะค่ะแล้วถามจิตของเราเองนะคะว่าตัวเราเนี่ยควรจะเดินไปทางไหนดี จิตของคุณจะเป็นผู้บอกคุณเองนะคะว่าจะยังไง ถ้ามีคนจากต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยเขาเสนอโอกาสให้คุณว่าเอ้ย ชักชวนคุณว่าเอ้ยมาทำงานกับฉันสิย้ายมาอยู่ที่นี่สิ ก็ไปนะคะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือในจุดนี้แล้วจะได้เริ่มชีวิตใหม่ของคุณนะเขาบอกแบบนี้แหละ เพราะว่าจุดที่คุณอยู่แม่หมอมองว่ามัน สภาวะแวดล้อมเหมือนคุณอยู่กับ <laughs> ก้าวไปแต่ละก้าว มันมีแต่กับระเบิดอะ ที่เตรียมไว้ตลอด คือคุณถ้าคุณเหยียบพลาดเหยียบไปโดนระเบิดตุ้มเข้าไปเนี่ยคุณก็เจ็บตัว พูดง่ายๆจะขยับไปทางไหนจะพูดจะคิดจะทำอะไรมันมีแต่คนจ้องหาเรื่องคุณอยู่ มันทำให้คุณอยู่อย่างไม่มีความสุขอยู่อย่าง ต้องระแวดระวังตลอดเวลานะอยู่แบบอกสั่นขวัญผวานะบางคนนะอยู่อย่างอกสั่นขวัญผวาถ้ามันอยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่มีความสุขมันไม่มีความปลอดภัยนะแม่หมอแนะนำว่าอย่าอยู่ค่ะ แผ่นดินนี้กว้างใหญ่ไพศาลนะมันต้องมีที่ที่อยู่แล้วเราปลอดภัยแล้วเราเจริญรุ่งเรือง ให้ย้ายไปอยู่ตรงนั้นแทนนะ The Fool คุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มชีวิตใหม่นะ The Star กับ The Fool มาเนี่ยหมายความว่าคุณจะได้ปลดล็อกอะค่ะ คุณจะได้หลุดพ้นจาก วิบากกรรม คนเหล่านี้ วิบากกรรมความชั่วร้ายต้องบอกความชั่วร้ายเนาะ หรือว่า ถ้าเกิดคุณล้มละลายไปโดนโกงเงินไปโดนวินาศกรรมไปอะไรก็แล้วแต่น่ะ มันเป็นกรรมเก่าที่คุณจำจะต้อง เจอ หนีมันไม่พ้น แต่คุณสูญเสียมันไปแล้วมันไม่ใช่ว่าสูญเสียไปตลอดกาลไงพอคุณไปเริ่มต้นชีวิตใหม่คุณจะได้ เริ่ม ทรัพย์สินเหล่านั้นอ่ะมันจะวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง นะคะมันจะวนกลับมาใหม่แต่ที่แน่ๆคือสิ่งที่คุณจะได้มาหลังจากที่คุณโยกย้ายหรือให้โอกาสกับตัวเองเนี่ยเริ่มต้นใหม่ก็คืออิสรภาพ ความสุข ความมีชีวิตใหม่ที่ปลอดภัยที่หลั่นล้าที่ไม่ต้องหวาดกลัวหวาดผวานอนฝันร้าย ตลอดเวลาจะก้าวไปทางไหนก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมาคอยสอดส่องจ้องจับผิดคุณจะไม่ต้องตรงนั้นหรือว่าจะทำอะไรก็มีแต่คนจุกจิกจิกกัด <laughs> จิกกัดตลอดเวลาเนี่ยไม่ว่าจะที่ทำงานหรือในครอบครัวนะคะคุณจะหลุดพ้นจากตรงนั้นคุณจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยการมีชีวิตที่เป็นอิสระการเป็นชีวิตที่มีความสุขเป็นตัวของตัวเองมันเป็นอย่างนี้นี่เองการไป ตรงไหนมันก็ปลอดภัยเห็นไหมThe Fool เนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องเอาทรัพย์สมบัติอะไรไปเลยเนี่ยแปดถ้วยคุณอาจจะสละสมบัติอะไรก็แล้วแต่คุณสละไม่เอาอ่ะ ขอฉันไปแต่ตัวไปแล้วฉันสบายใจฉันปลอดภัยฉันก็พอละไพ่ก็บอกอย่างนี้ก็ไปเถอะค่ะไม่จำเป็นต้องแบกบ้านไปด้วย <laughs> ไม่จำเป็นต้องแบกที่ไปไม่จำเป็นต้องแบกวัวแบกควายที่คุณเลี้ยงไปด้วยนะคะ เอาแค่ตัวคุณเองกับกระเป๋าสะพายหนึ่งใบหมาแมวคู่ใจหนึ่งตัว <laughs> ไปเลยค่ะไปแล้วคุณจะได้ไปเจอกับ ความปลอดภัยความสุขเท่าที่แม่หมอดูหน้าไพ่เหมือนหน้าปัจจุบันเนี่ยคุณอยากจะไปมากเลย คุณรู้สึกกดดันจนแบบ มันไม่มีความสุขแล้วอะ เพราะดูสิ คุณพร้อมที่จะสละทุกสิ่งทุกอย่าง ใครอยากจะได้อะไรก็เอาไปเถอะคุณไม่แคร์คุณขอแค่อิสรภาพ ต่อให้ข้างหน้าเป็นหน้าผาคุณก็รู้สึกไม่กลัวคุณรู้สึกว่าขอให้ฉันได้ไปจากที่ตรงนี้ก็พอแล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัย หรือที่ทำงานก็แล้วแต่นะในความรู้สึกของคุณคือขอให้ฉันได้ไปจากตรงนี้ฉันก็พอใจแล้วใครสักคนหนึ่งช่วยมาดึงฉันออกไปเถิด คุณจะมีค่ะในเดือนนี้มันจะมีคนมาแนะนำแนวทางมาชี้นำหรือให้ความอุปการะความช่วยเหลือคุณนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้หลุดพ้นจาก ต้องบอกว่าเป็นสถานคล้ายๆกับสถานกักกันอะ <laughs> อยู่บ้านก็เหมือนอยู่คุก อยู่ที่ทำงานก็เหมือนอยู่ในคุกก็ไม่ปาก นะแต่เดือนนี้คุณจะได้หลุดพ้นจากคุก หลุดพ้นจากสภาวะจิตที่มันต้องแบบ อยู่ตรงนี้จิตมันมีแต่เสื่อมถอยลงอะ มันมีแต่คนที่จิต เป็นดอกบัวที่มันยังไม่พ้นน้ำอะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่ไม่ได้แต่คุณจะได้โยกย้ายไปอยู่ในที่ที่คนที่มีอารยธรรมมีศีลธรรมสูงนะคะมีจิตใจดี อยู่แล้วคุณจะปลอดโปร่งคุณจะสบายคุณจะปลอดภัยนะขออีกสักหน่อยหนึ่งได้ปะ ดูชีวิตคุณแบบอัดอั้นเหลือเกิน ประมาณว่าถ้าขึ้นไป <laughs> บนภูผาที่สูงๆแล้วตะโกนดังๆได้นี่คุณคงจะทำไปแล้ว แต่ยังดีนะอย่างน้อยคุณไม่ได้คิดจะฆ่าตัวตาย ถึงแม้จะล้มละลายบางคนนะถึงแม้จะหมดหนี้หมดสิน ก็ยังดีค่ะก็อย่าไปคิดฆ่าตัวตายนะคะเพราะชีวิตคุณยังสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ The Fool กับ The Star มาเนี่ยยังไงก็เริ่มต้นใหม่ได้ค่ะ เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะต้องทำเนี่ยก็คือการทำจิตใจให้เข้มแข็งแล้วมุ่งไปข้างหน้าให้ไว อย่ารู้สึกกลัวกับการที่ต้องเดินไปข้างหน้า ถ้ากลัวกับการเดินก็วิ่งออกไปเลยค่ะ <laughs> นะจะได้ รู้หมู่รู้จ่ากันไปเลยไงแต่ยังไงก็รอดแหละค่ะคุณข้ามหน้าผาไปได้บางทีหน้าผาที่คุณเห็นข้างหน้ามันอาจจะเป็นแค่ภาพมายาให้คุณกลัวไม่กล้าก้าวออกไปไงแต่จริงๆถ้าคุณแบบทะลวงมันออกไปกระโดดออกไปอย่างเงี้ย จำเอาออกไปเลยเนี่ยคุณอาจจะแบบรอดเลยก็ได้นะบางครั้งความกลัวมันอยู่ที่จิตวิญญาณของคุณทำให้คุณกลัวที่จะไม่กล้าออกจากตรงนี้แล้วต้องรับกรรมอยู่ตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นวิบากกรรมเก่าคุณด้วยแหละที่ทำให้คุณต้องรับความทุกข์อยู่ตรงนี้แต่ในเดือนนี้เหมือนคุณจะตัดสินใจแล้วล่ะค่ะว่าข้างหน้าต่อให้มันหน้าผานะฉันก็จะควบม้าวิ่งกุบๆออกไปเลยฉันไม่สนใจแล้วมันจะตกหน้าผาก็ช่างมันเพราะอยู่ที่เดิมมันก็เหมือนตายทั้งเป็นอยู่ดี เนอะ สู้ออกไปหาอิสรภาพข้างนอกดีกว่าและในเดือนนี้คุณก็จะได้เจออิสรภาพนั้นค่ะมีความสุขนะขออีกสัก5ใบเถิด อย่างน้อยให้คุณรู้ว่าไปแล้วมันได้ดีอ่ะ <laughs> เนอะ เพราะคุณยอมที่จะเป็นผู้เขาเรียกว่าเป็นผู้ถอย เป็นผู้ให้แล้วอ่ะ เป็นผู้ไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ5ดาบในใจของคุณนะ มันเป็นความรู้สึกที่สิ้นหวังท้อแท้หดหู่ย่ำแย่ มันเป็นความรู้สึกที่เฟลสุดๆอ่ะ เป็นความรู้สึกที่เราไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เราเหมือนโดนฟ้าดินลงโทษ เหมือน โดนอะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้เรารู้สึกเสียความรู้สึกสุดๆอ่ะแน่นอนนะณเวลานี้คุณรู้สึกแบบนั้น The Chariot เดินทางเลยค่ะ เดินทางหาชีวิตใหม่ของเรานะคะถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมันเป็น5ดาบมันความรู้สึกแย่แย่นะก็อย่าไปอยู่มัน ตรงไหนที่อยู่แล้วเป็นทุกข์เราอย่าไปอยู่เราต้องอยู่ในที่ที่เราอยู่แล้วเรามีความสุขเรามีพลังงานดีๆใครที่มันทำให้เรามีความทุกข์เราไม่ต้องไปอยู่กับมัน ถ้าเขาเกลียดชังเราเนี่ยมันเป็น ปัญหาที่จิตใจเขาอะมันไม่ใช่ปัญหาที่จิตใจเราไงก็เรื่องของเขาให้เขาไปแก้เองเราไม่ต้องไปสนใจนะคะ ให้ระมัดระวังสุขภาพของคุณด้วยนะคะใครที่สุขภาพออดออดแอดแอดไม่ว่าจะเป็นกระดูกกระเดี่ยวความเครียดความดันอะไรก็แล้วแต่นะแม่หมอมองว่าในเดือนนี้คุณต้องหาเวลาพักผ่อน แล้วสุขภาพคุณจะดีขึ้นนะคะมันอาจจะมาจากความกดดันอะความกดดันจากรอบทิศ5ดาบอะมันทำให้คุณเครียดแล้วทำให้สุขภาพคุณป่วยออดออดแอดแอดได้ด้วยนะThe High Priestess 6ไม้เท้าเห็นไหม1ดาบคุณจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญจริงๆและการตัดสินใจครั้งนี้คุณเห็นไหมคะว่า1ดาบเนี่ยมันเป็นชัยชนะอะ ไม่ชอบมากอกอะมันเป็นชัยชนะคือการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วอะค่ะมันเป็นการตัดสินใจบนความยากลำบากอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณที่ต้องแลกกับอาจจะแลกกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยสร้างมาก็ได้ เหมือนกับฉันสร้างมาแล้วสุดท้ายฉันอาจจะต้องจำต้องทิ้งมันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องไงดังนั้นนะคะในเดือนนี้คุณจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตที่จะเปลี่ยนชะตาของคุณครั้งใหม่ให้ชะตาของคุณน่ะมันได้ปลดปล่อยจาก บ่วงกรรมความทุกข์ความอึดอัด ตรงนี้นะคะคุณจะได้รับชีวิตใหม่ที่มีความสุขก้าวไปข้างหน้าค่ะหกไม้เท้าความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้าชีวิตที่มีอิสระที่มีความสุขผู้คนที่จิตใจดีงามรอพร้อมที่จะต้อนรับคุณนะคะเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะได้ไปอยู่ในชุมชนอยู่ในกลุ่มคนที่ สภาวะแวดล้อมดีอ่ะ เพื่อนบ้านก็ดี มีผู้คนที่รักคุณรายล้อมคุณแล้วคุณไปแล้วคุณก็ไม่อดตายคุณไปแล้วคุณก็ไปสร้างฐานะได้มีการเงินที่มั่นคงเห็นไหม ที่สุดแล้วคุณก็จะเป็นคนที่ร่ำรวยกลับมาร่ำรวยเหมือนเดิมมีอสังหามีบริวาร มีเครือญาติหรือมีอะไรที่คุณจะสร้างขึ้นมาใหม่ในอาณาจักรของคุณอ่ะคือคุณจะไปสร้างอาณาจักรใหม่ของคุณได้อย่างมีความสุขอะค่ะครั้งนี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะเดินหน้าออกมาเลยค่ะความสำเร็จรอคุณอยู่ที่ตัวคุณพร้อมที่จะก้าวออกมาเมื่อไหร่วันไหนแค่นั้นเองนะคะ ความสำเร็จอยู่ที่ตัวคุณนะคะแล้วมันก็อยู่แค่เอื้อมด้วยโอเคเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ